สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Fin ka Firn Channel จ้า วันนี้จะพามาชมสวนอยู่บ้านว่า ปลูกอะไรบ้างในบริเวณรอบรั้วบ้านเนาะ มีทั้งผักผลไม้ต่างๆ อ่า จะพาไปเยี่ยมชมว่าจุดไหนปลูกอะไรบ้าง มีอะไรที่สามารถเก็บกินได้บ้าง ไปชมกันเลยค่ะ แรกเปิดประตูรั้วเข้ามานะคะ ก็จะเป็นนี่เลย นี่เลยจ้ะ เป็นพวกพริก ต้นพริกหวาน พริกหยวก แล้วก็นี่แถวนี้เห็นไหมม่วงๆนี่ นี่ เป็นหัวบีทรูทนะคะ เป็นบีทรูททั้งหมดเลย ส่วนต้นพวกนี้นี่ ตัวนี้เป็นแครอทจ้ะ เป็นแครอท แล้วก็พริก พริกนี้เป็นพริกเผ็ดนะ แต่เผ็ดแบบบ้าน พริกเผ็ดจำหนึ่งของบ้านเขาแหละ เผ็ดพอประมาณ ปลูกไว้ดองนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นพวก สตรอเบอรี่ เห็นไหม จะเป็นใบสตรอเบอรี่ มันก็อยู่อย่างงี้นะ หน้าหนาวมันก็ร่วงหมดนะ ใบพวกอะไรใบมันก็ร่วงหมด แล้วทีนี้ พอหน้าร้อนกลับมา มันก็ขึ้นมาใหม่เหมือนเดิม มันก็จะเป็นพวกองุ่นนะคะ องุ่น องุ่นเห็นบ่ องุ่นมันเพิ่งขึ้น มันเพิ่ง มันยังไม่โตเลย นี่ แล้วก็ จะเป็น องุ่น เห็นไหม จะเป็นพวงองุ่น นี่ นี่ค่ะ ก็จะเป็นหางหลังหางองุ่นเนาะ เป็นเอิ้นข้างเนาะ บ้านเราเอิ้นข้างองุ่น พวกนี้เป็นองุ่นม่วงหมดเลย นี่ องุ่นม่วง มันจะเปลี่ยนสีเลย ไปชมกันเลย นี่ มันจะพวงใหญ่ๆสวยๆ ดอกเดซี่สีขาว ตัวนี้ก็ ดอกอะไรไม่รู้ เดซี่เหมือนกันหรือเปล่า ดอกเดซี่สีแดง มีหลากสีเลย ดอกกุหลาบจ้า ดอกกุหลาบ มาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ผึ้งน้อย กำลังผสมเกสร นี่ก็จะเป็นต้น ผักอะไรอะ ภาษา ภาษาไทยไม่รู้ว่าผักอะไรมันจะเหมือนผักชีบ้านเราเนาะ นี่ แต่ว่ากลิ่นคนละแบบ กลิ่นจะบ่เหมือนกันนะจ๊ะ ก็จะปลูกไว้ เนี่ย ซิว เบซิล อัน โหระพาบ้านตาเฮานั่นแหละ แต่ว่า อันนี้มันจะกลิ่น กลิ่นมันจะรุน มันจะค่อนข้างแรงกว่า กลิ่นแรงกว่ามากๆ แต่ก็ลักษณะโดยรวมๆก็ใช้แทนกันได้ กินก๋วยเตี๋ยวกินหยังได้เหมือนกันนะคะ นี่หอมมากเลย บีบออกมา บีบออกมาดมกลิ่น อืม แล้วก็มานี่เลย ดูสิ จะลูกใหญ่ๆ นี่ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกจ้ะ ดู นี่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก มะเขือเทศ มะเขือเทศ เอาไว้ จริงต้นมันเล็กกว่านี้เนาะ แต่ว่าอันนี้ปลูกได้ทุกปีนะคะ ปลูกได้ตลอดทั้งปีเลย เพราะว่า เอ้ย ได้ทุกปีเลย เพราะว่าหน้าหนาวมันก็ตายหมด ที่นี่ปลูกตอนขึ้นใหม่ๆมันก็จะบ่ใหญ่ปานนี้ดอก อันนี้ก็คือมัน มันยังไม่หมดหน้าร้อนก็คือเอาต้นมันไว้ เก็บไว้เป็นพันธุ์ในปีต่อๆไปนะคะ ในบักเขือเทศก็จะแซมแซมบีทรูทไปด้วย ตรงไหนว่างๆก็แซมหัวบีทรูทไป นี่ มะเขือเทศ บีทรูทอีกแล้ว มีแต่หัวใหญ่ๆเด้อจ้ะ เปิดขุดออกมานี่ มีแต่หัวแบบสัมเพ หัวใหญ่มาก นี่ก็แครอทอีกแล้ว แครอท แครอท นี่ เห็นบ่ มันยังไม่โตเลย มันยังไม่โตเต็มที่ เห็นบ่ นี่ แครอทจ้า แล้วจักหน่อยก็จะเก็บได้แล้ว นี่ แครอท เนี่ย มาเบิ่ง นี่เลย นำเสนอมาก โคโรบี โคราบี มันเขาเอิ้นว่าโคราบีเนาะ เขาจะมาไว้ทำสลัด แต่ว่าคนไทยส่วนมากก็จะเอามาสับสับสับตำแทนมะละกอ แซ่บคือกันเพิ่นว่า บ่ทันได้ลองชิมเบิ่งเด้อจ้ะ ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน ให้มันลูกใหญ่ๆกว่าฝ่ามือก่อน แล้วจะมาลองสับตำกินดู อ่า บีทรูทหัวใหญ่ อันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ อืม บีทรูท นี่ หัวมันเห็นไหม ก็นี่เลย แตงกวา แตงกวา ยอดมันนะจ๊ะ ยอดแตงกวาทำอะไรกินได้ไหม ไม่ได้อะ แตงกวา เนี่ย ราสเบอร์รี่ มาบ่ทันปีนี้ มาก็เหลือแต่กอมันแล้ว ถ้ามาทันนี่ลูกมันจะอยู่นี่ แซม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 ไปเต็มหมดเลย จะเยอะมาก มันจะ มันจะดกมากเลย ขนาดแค่นี้นี่เก็บกินไม่หวาดไม่ไหว เยอะมาก ขึ้นแบบ โอ้ ขึ้นแบบหลาย นี่มาไม่ทัน เหลือแต่ใบจ้ะ จะเฮ็ดลา เฮ็ดห่างให้มันขึ้นอย่างสี่เนาะ ทีนี้ต้นพวกนี้มันก็จะไม่ตายนะหน้าหนาว มันพอ พอหมดหน้าหนาวมันก็จะขึ้นมาใหม่ พอหน้าหนาวมันก็จะใบมันก็จะร่วงหมดเลย มันจะเหลือแต่ ต้นเหี่ยนๆมัน นี่ เหลือ หลงเหลือ เห็นปะ เห็นไหมนี่ หลงเหลือนิดนึง นี่ เหลือลูกเดียวน้อยๆ เก็บมันใหม่ตะมุตะมิ ก็มาดูองุ่นจ้า องุ่น โอ้ย ดูสิ สะอ้อนเนาะ สะอ้อนองุ่นแหงเด้อ สะอ้อนต้นองุ่นมากเลย ดู เป็นพวงๆเลย องุ่นเขียวจ้ะ นี่องุ่นเขียว ดกดก เนี่ย องุ่นม่วง ดูสิ เก็บตัดกินไว้ได้นานเลย แต่มันกินได้ไม่ทั้งปีหรอก แต่มันก็ เก็บกินเก็บแจกจ่าย แถวนี้บ่อืดกินเด้อจ้ะ บ้านไหนๆก็ปลูกกัน ดูสิ โอ้ย สะออนบ่ โอ้โห สวยมาก องุ่น เก็บไปทำองุ่นดองก็ได้เด้อ แต่บ่ค่อยมัก โอ๊ย บ่ค่อยมักปานใด โอ้ ดูสิ ยังเล็กๆอยู่นะจ๊ะ อีกประมาณเดือนกว่าๆ เดือนสองเดือนหน่อยๆถึงจะตัดได้ อู้ อ่อนซ้อนเนาะ เป็นบ้านเราต้องไปเที่ยวไร่เที่ยวฟาร์มได้ถึงจะมีองุ่นเนี่ย นี่เพิ่นปลูกหน้าบ้านทุกคนเลย ทุกหน้าบ้านจะต้องมีองุ่นนะคะ กินบ่หวาดบ่ไหว บักพริก บักพริก บักพาย เขาเอาไว้ดองเด้อ มันจะมีเผ็ด มันจะรสชาติเผ็ด นี่เขาจะเอาไว้ดองเก็บไว้กิน ฤดูหนาวเกือบทั้งปีเลย นี่พริกหวาน พริกนี้ไม่เผ็ดเลยจ้า กินเป็นผักแกมนั่นแกมนี่ได้สบาย นี่ดูสิ อู้ย อ่อนซ้อนบ่ อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง นี่ โอ้โห ดูพริกสิ เนี่ย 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 แล้วก็นะ มันก็จะเป็นสุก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  มันก็จะเป็นสีแดง พริกหวานแดง พริกหวานเขียว ถั่วบ้านเราก็มี ถั่วอะไรไม่รู้ บ่มักกินปานใด บ่ชอบ อันนี้ก็เอาไว้กิน กินแห้งๆ เอาไว้ทำซุปถั่ว แล้วอันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ นี่กินผลมัน จำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไร ดกมาก ดกหมดเลย นี่ก็เป็นเฮเซลนัทนะจ๊ะ นี่ เฮเซลนัท นี่ บักถั่ว บักถั่วเฮเซลนัทน่ะ รู้จักไหม นี่ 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 แต่อีกหลายเดือนอยู่กว่าจะได้กิน นี่ พอมันสุกมันก็จะเป็นถั่ว ถั่วที่เขาไปขายในไทยแพงๆนะ นี่ นี่ ดกมาก ที่จริงมีต้นใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่าไม่ใช่บ้านตัวเอง อันต้นใหญ่ๆ นี่มันเพิ่งเกิด สุกมันก็จะเป็นสีน้ำตาล เก็บไว้ทำคุกกี้ทำขนมนะคะ มีบักอะไร บักฟัก บักตับเต่า บักฟัก กระบะผักของข้าพเจ้าเองนะคะ เพราะไม่มีพื้นที่แล้ว อันนี้จะเป็น ผักอีตู ผักอีตูจากนี้ผักอีตู จากนี้ผักชีลาวกับอ่า ผักกะแยะ ผักชีลาวกับผักกะแยะผักชีใบเลื่อยเนาะเออไม่ใช่ผักชีลาว หอมเปรย์กับผักกะแยะผักชีใบเลื่อยกับผักชี ใบสะระแหน่ ส่วนอันนี้จะเป็น ใบกะเพรากับอ่า ผักชีหอม ผักชีหอมผักชีไทยจ้ะเฮาน่ะ สามกระบะด้วยจ้ะปลูกแค่นี้ก่อนเพราะว่า มันจะไม่ทันหน้าหนาวว่าปีนี้มาช้า ไปดู มิสซี่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ลงเป็น ผักกาด ผักกาดขาวกับไอ้ผักกาดเขียวบ้านเฮาน่ะ ผักกาดเขียวผักกาดม่วง ตรงนี้ ลงอย่างละแถวเล็กๆแถวน้อยๆนี่ แถวเล็กๆนี่ ตรงนี้สองแถว ผักกาดเขียวแถวหนึ่งผักกาดม่วงแถวหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น สลัด บกอ่า ผักคอส ผักเลสสตาร์บ่หรือเลสเคอรัลไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็ลงเป็นอ่า ล็อกเก็ต มาเบิ่งกันว่าจะขึ้นหรือเปล่านะคะต้องไปลุ้นกันวันต่อวันแต่น่าจะขึ้นอยู่เพราะว่า ดินตรงนี้มันมีปุ๋ย มันดินดีมันเหมาะสำหรับเพาะปลูกเพราะว่าปลูกทุกปีบริเวณพวกนี้จะเป็นแบบว่า จะปลูกตลอดทั้งปีทุกปีอยู่แล้วตรงนี้ หอมใหญ่ หอมใหญ่เต็มรังเลยอันนี้คือปลูกเองนะ นี่ปลูกแล้วก็เก็บไว้ ก็จะปลูกหอมก่อน จะปลูกต้นหอมก่อนเพื่อที่จะเอาหัวมันเก็บไว้กินตลอด ตลอดทั้งหน้าฤดูหนาว เยอะอะ ปลูกเองหอมใหญ่หอม เยอะ มีแต่เต็มไปหมดเลย รั้วข้างบ้านนะคะ อันนี้ลงชะอม ลงผักขา ผักขากับอะไรวะเมื่อวาน ผักขากับ อืม จำไม่ได้แล้ว ลงไปสอง ผักขากับหญ้าให้แมว หญ้าแคทนิป ตรงนี้ก็ลงผักหนอกจ้ะ กระถางนี่ใส่ผักหนอกใบบัวบก ผักหนอกมันขึ้นหรือหญ้าขึ้นนี่ ลงเมื่อวาน นี่นี่กระถางนี้เป็นผักหนอกจ้ะ แล้วก็ ตรงนี้ ลงสารพัด มีบักฮุงสามหลุม มีบักฮุง มีอ่ำ อย่างมาพวกผักบุ้ง ผักบุ้ง บักฮุง ผักชีลาว ลงตรงนี้ ลงสามสี่อย่างจำไม่ได้แล้วว่าลงอหย่างบ้าง เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันจะมีอะไรขึ้นบ้างนะคะ